ท่านผู้ชมครับอันนี้คือ ดินแดนพญานาคครับ จังหวัดหนองคายนะครับที่พญานาคขึ้นมาหลวงพ่อพระไสยก็ จะขึ้นจากตรงนี้นะครับนี่เป็นนานะฮะ เราพาท่านมาเที่ยวจังหวัดหนองคายนะครับ ด้านหลังนู้นก็จะเป็นนะฮะแม่น้ำโขงนะครับ นี่จะสร้างไว้ฮะเป็นน้ำพุนะ ทำทัศนียภาพให้สวยนะฝั่งนู้นจะเป็นวัด ฝั่งลาว นะครับ นี่พญานาคนะ จะมีน้ำพุลงมาด้วยครับ ใครที่เคยมาก็จะเห็นนะแต่ใครเคยไม่ไม่เคยมาก็จะเป็นอย่างนี้บรรยากาศหนองคายจะได้เห็นนะบรรยากาศ เราจะพาเที่ยวพาชมนะครับ ดินแดนพญานาค นะครับงานบ้องไฟพญานาคนะฮะ นี่ก็ทำจารึกนะฮะได้ได้เห็น นะอันนู้นก็จะเป็นวิว อันนี้มันเป็นสะพานข้ามมิตรภาพไทยลาว นั่นนู้นเลยนะฮะท่านผู้ชม ครับท่านผู้ชมครับก็เป็นนะฮะถิ่นพญาถิ่นพญานาคนะครับท่านผู้ชม นะคนก็มาเที่ยวกันนะครับ